บริษัทประกันก็ต้องเก็บเบี้ยสูง แล้วก็หลาย ๆ บริษัทก็ไม่อยากรับ พอมันเกิดภาพเหล่านี้ขึ้นในระบบการซื้อรถยนต์ หรือรถยนต์ที่มีใหม่ ๆ ในแต่ละปีเนี่ยลดฮวบลงมากนะครับไฟแนนซ์ก็ไม่ค่อยปล่อยนะกู้กู้มาก กู้ยากไม่กู้มากนะครับ แล้วก็หนี้เสียเยอะ นี่ก็เป็นภาพสถิติอีกอันหนึ่งในปีที่แล้วนะเขาบอกว่าเศรษฐกิจโตไม่โตเนี่ยก็ให้ดูจากไอ้รถปิกอัพเพราะเป็นรถที่ต้องเอาไปทำมาหากินนะครับพอถ้ารถปิกอัพตกนะครับมันก็เลยเป็นดัชนีที่บอกว่าประเทศไทยเราเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีนะปีที่แล้วเนี่ยรถ
ให้ไปเท่ากัน
อา
ไม่งั้นเนี่ยในแง่เรื่อง net profit margin เราจะมีปัญหา
ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นเราก็จริงๆไม่มีปัญหาหรอกเราจะดูไม่สวยงามเราเราอยากให้คงรักษาตัวนี้ไว้เพราะว่าในแง่บริษัทที่อันนี้ของเรานะคะ
อา ครับ ครับ
บริษัทที่อยู่ในบริษัทที่อยู่ในตลาดเนี่ยไม่ว่า